ฮั่ววีเฮาโชคดีที่อยู่ในสถานะปัจจุบันของเขา เขาได้แยกจิตวิญญาณของเขาในวันนี้ และอวตารทางจิตวิญญาณของเขา ได้ใช้เวลาอยู่ภายนอกร่างของเขาเป็นเวลานานมาก วิญญาณจารย์ส่วนใหญ่จะไม่กล้าแม้แต่จะลองทำสิ่งนี้ เนื่องจากวิศวกรวิญญาณทั่วไป ไม่มีสัตว์วิญญาณล้านปีอย่างหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงในทะเลแห่งจิตวิญญาณเพื่อปกป้องต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของพวกเขา ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้จิตวิญญาณของพวกเขาแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ถ้าว่าการทดลองของฮั่วหวีเฮาประสบความสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นอวตารทางจิตวิญญาณของเขากลับมาทันเวลา ในช่วงเวลาสำคัญ และจิตวิญญาณของเขาก็กลับคืนสู่สภาพเดิม ในขณะที่พลังทางจิตวิญญาณของเขาล้อมรวมกับเข้าสู่ร่างกายของเขา สิ่งนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮาเข้าใจ อาณาจักรที่เป็นรูปธรรมของเขาได้ดีขึ้น และในตอนนี้เองที่เขาได้เข้าสู่ฐานะที่ร่างกายและจิตใจรวมเป็นหนึ่งเดียว กระตุ้นพลังทางจิตวิญญาณของเขาให้ไหลเวียนด้วยความเร็วสูง และเขาก็ยังสามารถรวบรวมบางส่วนของเขา การเปิดเผยจากเมื่อก่อนทุกอย่างดูเหมือนจะมารวมกัน พลังทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮาส่วนใหญ่ได้รับการพัฒนาโดยน้ำค้างใบไม้พระจันทร์ที่เขากินเข้าไป เขาหลอมรวมสมุนไพร แต่เขาไม่เคยสามารถควบคุมพลังทางจิตวิญญาณที่สมุนไพรนี้ได้ขัดเกลาและพัฒนาอย่างสมบูรณ์ ในท้ายที่สุดร่างร่างกายของเขาอ่อนแอกว่ามาก เมื่อเทียบกับพลังทางจิตวิญญาณของเขา เขาคงไม่สามารถเก็บสะสมพลังจิตวิญญาณได้มากขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะดวงตาแห่งโชคชะตาของเขา ในขณะนี้พลังทางจิตวิญญาณของเขา ถูกทำให้อ่อนลงอีกครั้ง และรวมเข้ากับร่างกายของเขามากขึ้นอีกเล็กน้อย กระบวนการบูรณาการนี้เทียบเท่ากับการเพิ่มปริมาณ น้ำทะเลแห่งจิตวิญญาณในสมองของเขา และปรับปรุงความสามารถในการเข้ากันได้ ของพลังทางจิตวิญญาณกับร่างกายของเขา ยิ่งเข้ากันได้ดีเท่าไรภาวะบนร่างกายของเขาก็จะยิ่งเบาลงเมื่อใช้พลังวิญญาณ แม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่ดีขึ้น แต่ตอนนี้เขาสามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณได้มากขึ้นในขั้นต้นฮั่ววีเฮาต้องการเพียงรูปแบบเดียวสำหรับแกนกลางการจัดรูปแบบชุดสุดท้ายของเขา แต่ถ้าว่าเขายังคงหมกมุ่นอยู่กับสภาพนั้น และเขาได้ท้าทายตัวเอง ในขณะที่เขารู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ เพื่อที่เขาจะได้บังคับตัวเองให้รับการระเหิดนี้ในระดับที่สูงขึ้นไปอีก แม้ว่านี่จะหมายความว่าเขาอาจจะล้มเหลว ในการสร้างเครื่องมือวิญญาณของเขาในเวลา แต่โอกาสที่จะทำให้พลังจิตวิญญาณของเขาอ่อนลง มีความสำคัญมากกว่าการแข่งขันครั้งนี้อย่างมาก แน่นอนฮั่ววีเฮาจะไม่ยอมรับว่า ความจริงที่ว่าพลังทางจิตวิญญาณของเขาราบรื่น และคล่องตัวมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการขโมยวัสดุล้ำค่าจำนวนนับไม่ถ้วนของเขา สำนักถังได้พบปะกับกลุ่มของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเวทีการแข่งขัน ในเขตชานเมืองด้านตะวันตก จางเล่อเชียนมาถึงโรงแรม ในเวลาเดียวกันกับสวีชานสื่อและคนอื่นๆ ในที่สุดจางเล่อเชียนก็พอใจเมื่อพบว่าฮั่ววีเฮาได้วางแผนสำหรับเป้ยเป้ย แต่เธอยังคงติดตามสมาชิกของสำนักถัง ขณะที่พวกเขาพาเป้ยเป้ยออกจากเมืองอย่างรวดเร็ว ตามที่ผู้อาวุโสเสียนกล่าวไว้ ตอนนี้เมืองรุ่งเรืองอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก เนื่องจากมีทหารจำนวนมากเข้ามาในเมือง ทุกคนรู้ว่ากองทัพเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรได้มากในการต่อสู้กับวิศวกรวิญญาณและวิญญาณจารย์ แต่การมีทหารอยู่รอบๆก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยที่สุดทหารเหล่านี้สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวและพื้นที่หายใจได้ การเดินทางออกจากเมืองไม่อันตรายจนเกินไป พวกเขาใช้ประโยชน์จากการไม่มีกำแพงเมืองของเมืองรุ่งเรืองเพื่อออกไปอย่างง่ายดายจางเล่อเชียนช่วยทุกคนออกจากเมืองและพวกเขาได้พบกับผู้อาวุโสเสียนและคนอื่นๆผู้วีเฮาได้แจ้งให้ทุกคนทราบก่อนหน้านี้ว่ามีวิญญาณจารย์ชั่วร้ายที่ทรงพลังมากมายอยู่ที่เวทีการแข่งขันดังนั้นผู้อาวุโสเสียนจึงจัดให้ทุกคนพักผ่อนในป่าห่างออกไปหลายกิโลเมตรผู้อาวุโสเสียนลงมือทำหน้าที่สอดแนมเป็นการส่วนตัวเนื่องจากเป็นการยากสำหรับคนส่วนใหญ่ที่จะค้นพบพวกเขาด้วยความสามารถของเขาเด็กคนนี้เริ่มดูเหมือนสุดยอดนักรบผู้อาวุโสเสียนคิดในใจอย่างเห็นด้วยขณะที่เขาดูฮั่ววีเฮาบนวิธีการการแข่งขันจากระยะไกลเขายังคงทำงานหนักฮั่ววีเฮาได้มีส่วนร่วมอย่างมากในครั้งนี้และผู้อาวุโสเสียนสามารถยกเลิกการลงโทษของฮั่ววีเฮาจากครั้งที่แล้วเมื่อผู้พวกเขากลับไปที่สถาบันการศึกษาน่าเสียดายที่ตู่ปู้สือและคนอื่นๆไม่เชื่อข้าไม่อย่างนั้นเราอาจได้อะไรมากกว่านี้อีกมากหากข้านำทางพวกเขามาที่นี่ดวงตาของผู้อาวุโสเสียนดูเกลียดชังและการฆาตกรรมในขณะที่เขาคิดต่อไปถ้าเขาสามารถปิดล้อมและกำจัดสามองค์กรใต้ดินผู้คนของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และผู้ตัดสินวิศวกรวิญญาณเหล่านั้นผลกระทบต่อจักรวรรดิสุริยันจันทราอาจจะเทียบได้กับการลอบสังหารสวีเทียนหรันแต่ผู้อาวุโสเสียนรู้ว่ามันเป็นเพียงจินตนาการมีวิญญาณจารย์ชั่วร้ายห้าคนที่เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์อยู่ที่นั่นพร้อมกับวิศวกรวิญญาณระดับเก้าอีกหลายคนมีบุคคลที่มีอำนาจพิเศษมากเกินไปและผู้คนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชิงอยู่ที่นี่จะได้รับบาดเจ็บแม้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะกลุ่มนี้ได้นอกจากนี้การต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้ต้องใช้เวลาในขณะที่จักรวรรดิสุริยันจันทรารู้ดีว่าผู้อาวุโสเสียนและคนอื่นๆกำลังมุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันตกเป็นที่ชัดเจนว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราได้เตรียมตัวไว้แล้วเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าทำให้ใครบางคนที่มีพลังมากพอๆกับผู้อาวุโสเสียนรู้สึกว่าถูกคุกคามอย่างมากโชคดีที่ฮั่ววีเฮาได้แจ้งพวกเขาทันเวลาและหวังตงเอ๋อและคนอื่นๆบอกกับกลุ่มของโรงเรียนสื่อไหลเคอว่ารองผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และผู้อาวุโสหลายคนอยู่ที่นั่นมิฉะนั้นผู้อาวุโสเสียนคงจะนำทุกคนเข้าสู่การซุ่มโจมตีพวกเขาแยกออกจากสำนักดั้งเดิมในขณะนี้และหากกำลังเสริมของศัตรูสามารถล้อมและกักขังพวกเขาได้สถาบันการศึกษาจะต้องสูญเสียอย่างหนักอย่างแน่นอนผู้อาวุโสเสียนชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียและเลือกที่จะรั้งไว้ในที่สุดเป้าหมายของเขาตอนนี้เรียบง่ายเขาต้องการให้แน่ใจว่าฮั่ววีเฮาและเหอไช่โถกลับมาอย่างปลอดภัยการดำเนินการของพวกเขาจะถือว่าเสร็จสิ้นเมื่อเกิดขึ้นหลังจากนั้นพวกเขาจะต้องรอดูว่าสัญญาณสีเขียวของฮั่ววีเฮาที่น่าประหลาดใจจะทำให้พวกเขาประหลาดใจอะไรกระบอกปืนใหญ่ที่ยื่นออกมาจากโครงสร้างภายในพระราชวังของจักรวรรดิสุริยันจันทราทั้งหมดถูกรื้อถอนขณะที่ทำความสะอาดและซ่อมแซมและดำเนินการอย่างเรียบร้อยสวีเทียนหรันยังคงยืนอยู่ในกองเศษหินและอิฐที่ห้องทำงานในขณะที่ผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และจิ้งหงเฉินยืนอยู่ข้างเขาทั้งสองข้างวิญญาณจารย์ชั่วร้ายได้หายตัวไปหมดแล้วไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหนพรหมยุทธจักรพรรดิมังกรก็ไม่ปรากฏให้เห็นเช่นกันคนรับใช้ที่สวมชุดนักรบสีทองวิ่งไปหาจิ้งหงเฉินและกระซิบบางอย่างที่หูของเขาจิ้งหงเฉินพยักหน้าและเดินไปหาสวีเทียนหรันและพูดขึ้นว่า ฝ่าบาทด้านเหนือ ตะวันออกและใต้ ได้รับการเตรียมพร้อมอย่างสูงสุด และปืนใหญ่วิญญาณระดับเก้าตามลำดับ ได้รับการจัดตั้งขึ้นอย่างเหมาะสม พวกมันจะถูกโจมตีโดยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเราทันที หากพวกมันกล้าที่จะบุกทะลุจากด้านใดด้านหนึ่ง ตามรายงานของหน่วยสอดแนม พวกมันแยกทางกันเมื่อสักครู่นี้ กลุ่มที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นผู้นำ เดินทางไปฝั่งตะวันตก ในขณะที่สำนักดั้งเดิม จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ จักรวรรดิชิงหลัวและคนอื่นๆ เข้าไปในคฤหาสน์ทางทิศตะวันออก พวกเขาไม่ได้ทำอะไรหลังจากเข้าไปคฤหาสน์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะซ่อนตัวและรอโอกาส ซ่อนตัวงั้นเหรอ สวีเทียนหรันขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดขึ้นว่า หาคนมาเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดที่สุด เราต้องมาบังคับให้พวกเขาเลือกฝั่งตะวันตก และข้าไม่คิดว่าพวกเขากำลังหลบซ่อนอยู่ หากพวกเขาแยกออกจากกลุ่มของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้ว พวกเขาจะไม่ไปทางฝั่งตะวันตกอย่างแน่นอน จักรพรรดิอาจารย์ ท่านช่วยส่งคนของท่านไปที่นั่นได้ไหม ตกลง ผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พยักหน้า และหันหลังกลับไป ในขณะที่เขาหายตัวไปในความมืดไม่นานเขาก็กลับมา ข้าได้ส่งคนออกไปแล้ว หากปราศจากคนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ พวกเขาจะต้องเสียเลือดมหาศาล หากพวกเขาต้องการหาทางออกกับคนที่ข้าส่งไป และกองทัพของวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิที่ทำงานร่วมกัน ทำไมท่านไม่ปล่อยให้พวกเราปลดปล่อยทุกอย่างที่เรามี เมื่อพวกมันอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ ฝ่าบาทหากเราต่อสู้อย่างเต็มกำลัง และหากท่านเข้าร่วมด้วย อาจจะโค่นล้มกลุ่มพวกนั้นได้มากกว่าครึ่งหนึ่ง ดวงตาของสวีเทียนหรันเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในขณะที่เขายิ้มและพูดว่า เราอยู่ในเมืองหลวงของจักรวรรดิ แล้วเราก็อยู่ในพระราชวังของจักรวรรดิเมืองรุ่งเรืองด้วย หากเราต่อสู้กับพวกมันอย่างเต็มกำลัง เราจะทำให้พวกมันต้องเสียเลือดอย่างมากแน่นอน แต่เราจะต้องสูญเสียอย่างหนัก นอกจากนี้พวกเขามีราชทินนามพรหมยุทธ์จำนวนมาก และหากพวกเขาไม่สนใจกฎที่ไม่ได้พูดและโจมตีเมือง ทั้งเมืองจะถูกทิ้งให้ร้างเปล่า ข้าจะอธิบายให้พลเมืองของข้าทราบได้อย่างไร หากสิ่งนั้นเกิดขึ้น ครั้งนี้เราต้องจัดการกับพวกเขาอย่างหนัก โดยต้องแน่ใจว่าเราหลีกเลี่ยงการสูญเสียให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันไม่ง่ายสำหรับท่าน และสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ที่หล่อเลี้ยงเด็กและคนที่มีความสามารถเช่นกันใช่ไหม เขารู้ดีว่าทำไมผู้นำสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จึงเสนอให้ต่อสู้ที่นี่ ผู้คนนี้ไม่สนใจความตายและการทำลายล้าง และการเสียชีวิตของพลเมืองจำนวนมาก ก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับวิญญาณจารย์ชั่วร้าย สวีเทียนหรันต้องการให้โลกที่เหลืออยู่ ตกอยู่ในความโกลาหล แต่เขาจะปล่อยให้สำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำอย่างนั้นที่นี่ได้อย่างไร ความจริงก็คือสวีเทียนหรันไม่กลัวโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และสำนักดั้งเดิม โดยไม่คำนึงถึงกฎการต่อสู้ที่ไม่ได้พูดของราชทินนาม พรหมยุทธ์ ถ้าว่าเขากลับยิ่งกลัวว่าวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเหล่านี้ จะใช้โอกาสนี้สร้างปัญหา และสังหารหมู่ชาวเมืองของเขา ผู้นำของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บ่นอย่างเย็นชาและกล่าวว่า ข้าไม่สามารถปล่อยให้วายร้ายตัวเล็กๆเหล่านี้ จากสำนักถังหนีไปได้ ข้าจะเปลี่ยนพวกมันทุกตัวให้กลายเป็นผีดิบ ภายใต้การควบคุมของข้า เขาเกลียดพวกสำนักถังอย่างสุดซึ้ง เนื่องจากการเสียชีวิตของวิญญาณจารย์ชั่วร้าย ที่โดดเด่นหลายคนได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเขา หัวใจของเขาเจ็บปวดสำหรับพวกเขา สวีเทียนหรันตอบว่า อย่ากังวลไปเลยจักรพรรดิอาจารย์ กลุ่มของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไปทางฝั่งตะวันตก และนั่นหมายความว่าพวกเขาจะไปจากที่นั่น ยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะไม่มีวันละทิ้งศักดิ์ศรีที่พวกเขายึดถือมานาน โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะเผชิญหน้ากับสำนักถัง ในรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นพวกเขาจะไม่ออกไปจนกว่าการแข่งขันจะจบลง พวกเขาออกจากเมืองไปแล้วในตอนนี้ แต่พวกเขาอาจจะกลับมาหลังจากนั้นไม่นาน เพราะพวกเขาทนไม่ได้ที่จะทิ้งเด็กหัวกะทิเหล่านั้นไว้ข้างหลัง ข้าสามารถรับประกันได้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะยังคงอยู่ หากพวกเขาไปทางฝั่งตะวันตก แล้วเราสามารถเก็บพวกเขาไว้ที่นี่ตลอดไป ด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อย ผู้ก่อตั้งสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เอียงศีรษะ และไม่พูดอะไรอีก